TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปชมฝรั่งสาวชาวออสซี่ที่ชื่อว่าโจซี่ พาชิมผลไม้ไทยกันนะคะ โจซี่เป็นชาวต่างชาติอีกหนึ่งคนที่ลาออกจากงานด้วยความตั้งใจว่าจะเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก และประเทศไทยก็คือประเทศแรกในแผนการเดินทางของเธอ โดยเธอนั้นได้มาแวะเที่ยวที่เมืองไทยตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา และได้แชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวในเมืองไทยผ่านช่อง YouTube ของเธอแล้วหลายสิบคลิป และสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เธอได้ลองกินผลไม้ไทยหลาย ๆ อย่างเป็นครั้งแรก ในคลิปต้นฉบับนั้นด้วยความน่ารักของโจซี่บวกกับท่าทางและคำพูดของเธอทำให้คลิปดูแล้วสนุกสนานไม่น่าเบื่อ ซึ่งเธอได้อัพคลิปนี้ลงช่องของเธอเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง และใครที่บอกว่าคนไทยดูคลิปฝรั่งน้อยไม่ช่วยดันยอดวิวให้ฝรั่ง แอดว่าไม่น่าจะใช่แล้ว เพราะว่าคลิปนี้มีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมาก เมนต์กันทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยทีเดียว ซึ่งแอดคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะถึงเราจะไม่คล่องภาษาอังกฤษ และไปเม้นเป็นภาษาไทย อย่างน้อยมันก็ทำให้พวกเขารู้ว่า เราคนไทยคอยให้การสนับสนุนพวกเขาอยู่ หากว่าพวกเขาทำคลิปดีๆออกมาให้เราได้ชมกัน โจซี่เปิดคลิปด้วยการทักทายทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของเธอ และบอกว่าตอนนี้เธอกำลังอยู่ที่ตลาดเมืองใหม่ ซึ่งเป็นตลาดสดขนาดใหญ่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ ซึ่งภารกิจของเธอในคลิปนี้คือ ตามหาผลไม้ที่เธอไม่รู้จัก หรือเคยกินมาก่อนมาลองกินดู อย่างแรกเลยนะ โจซี่บอกว่ามันเป็นผลไม้ที่มีขนเยอะมาก เธอเห็นคนแชร์กันมากมายบนโลกออนไลน์ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube เห็นคนยืนกินกันตามริมถนน แต่เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไร รสชาติเป็นอย่างไร ซึ่งเธอจะหามาลองกินให้ได้ และเจ้าผลไม้ที่เธอพูดถึงก็คือเงาะนั่นเอง เมื่อเดินมาถึงแผงขายเงาะ โจซี่บอกว่าเธอดีใจมากที่มีการเขียนราคาบอกเอาไว้ด้วย แต่เธอก็ไม่รู้อยู่ดีว่า 30 บาทนั้นโลละ 30 บาทหรืออะไรกันแน่ แต่เธอก็เดาว่าน่าจะเป็นโลละ 30 บาทมากกว่า และคลิปนี้ของเธอก็เริ่มออกอาการขำแล้ว เมื่อโจซี่บอกว่าเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องกินเจ้าเงาะนี้ยังไง ในระหว่างที่เดินหาซื้อผลไม้อยู่นั้น โจซี่กับแฟนหนุ่มของเธอก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศของตลาดสดไปเรื่อยๆด้วย ที่ตลาดแห่งนี้มีของสดเยอะจริงๆ มาต่อกันที่อย่างที่สองโจซี่บอกว่าเจ้าสิ่งนี้น่าจะเรียกว่าแก้วมังกร และเธอก็จ่ายเงินไป 25 บาท ได้แก้วมังกรมาหนึ่งลูกใหญ่ๆ อย่างต่อมาคือมังคุด โจซี่บอกว่ามังคุดเป็นผลไม้ที่แฟนคลับหลายๆ คนอยากให้เธอลองกิน เธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง มีรสชาติแบบไหน แต่เธอคิดว่าเธอน่าจะหาซื้อมันได้แน่นอน ในระหว่างที่เดินอยู่ โจซี่เดินผ่านร้านขายทุเรียนด้วย แต่เธอบอกว่านั่นไม่ใช่เป้าหมายของเธอ เพราะก่อนหน้านี้เธอเคยลองกินมาแล้ว ดังนั้นเธอจะตามล่าสิ่งที่เธอยังไม่เคยกินต่อไป และเธอก็มาถึงร้านขายมังคุด เธอก็เลือกเลือกไป โดยที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าต้องเลือกแบบไหน แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ได้มังคุดมา 10 ลูก จากการช่วยเลือกของแม่ค้าด้วย และจากคำพูดของเธอและแฟนหนุ่มเดาว่าตอนนี้ทั้งสองคนน่าจะยังไม่รู้แน่ๆเลยว่าจะต้องกินมังคุดยังไง เธอได้แวะซื้อกล้วยมา1หวีด้วยราคา 15 บาท เธอบอกว่ามันดูต่างจากกล้วยที่บ้านของเธอนิดหน่อย จึงขอซื้อมาลองชิมดู และหลังจากที่เดินมาเรื่อยๆ ทั้งสองคนก็ได้มาเจอกับส้มโอ ซึ่งโจซี่บอกว่ามันดูคล้ายๆกับส้มแมนดาริน ต่อจากส้มโอ โจซี่ก็แวะซื้อแตงโมแช่เย็นเพิ่มอีก เธอบอกว่ามันช่วยได้มาก เพราะที่นี่อากาศร้อนมาก เหงื่อเธอออกเต็มหน้าแล้ว ในจังหวะนี้เอง เราก็ได้เห็นความมีน้ำใจของคนไทยอีกแล้ว เพราะแม่ค้าได้ยื่นกระดาษทิชชู่ให้เธอด้วย ทั้งๆที่เธอไม่ได้ขอ และเธอก็มารยาทดีด้วยนะ กล่าวขอบคุณเป็นภาษาไทยด้วย ถือว่าสอบผ่านความเป็นไทยไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ในระหว่างที่เดินต่อไปนั้น โจซี่ได้เดินผ่านร้านขายสับปะรด แต่เธอไม่ได้ซื้อนะ เธอบอกว่าเธอเคยกินแล้ว และบอกด้วยว่าสับปะรดในเมืองไทยนั้นมีรสชาติที่ดีกว่าที่บ้านของเธอมาก ซึ่งเธอเดาว่ามันอาจจะเนื่องมาจากสภาพอากาศของเมืองไทยนั่นเอง และสับปะรดก็คือหนึ่งในผลไม้ของไทยที่เธอชอบมากๆอีกด้วย ตัดมาที่ที่พักของโจซี่ เธอวางผลไม้ที่เธอซื้อมาไว้บนโต๊ะ พร้อมกับบอกว่ามันเยอะไปหมด ไม่รู้จะเริ่มลองจากอะไรดี เลือกไม่ถูก สุดท้ายเธอก็เริ่มที่มังคุด เธอบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะกินมันยังไงดี ต้องกินเปลือกหรือเปล่า และหลังจากที่เธอตัดจุกออกจนเห็นเนื้อข้างใน และเธอก็บอกว่าบางทีอาจจะกินแต่เนื้อในก็ได้ แต่สุดท้ายเธอก็ลองกินเปลือกมังคุดไปด้วย ถึงตรงนี้สีหน้าของเธอบอกบุญไม่รับเลยนะ และเดาว่าเธอน่าจะรู้แล้วว่ามังคุดกินแต่เนื้อข้างในเท่านั้น หลังจากกินเนื้อมังคุด เธอบอกว่าอร่อยมาก หวาน แตกในปากกันเลยทีเดียว และเธอก็จัดให้เป็นหนึ่งในผลไม้ที่เธอชอบทันที หลังจากนั้นเธอก็ลองชิมส้มโอ ซึ่งเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันเรียกว่าอะไรกันแน่ ต่อจากส้มโอก็มากินแตงโม เธอบอกว่าแตงโมที่เมืองไทยฉ่ำและอร่อยมาก และถ้าเป็นที่ออสเตรเลียไม่มีทางเลยที่เธอจะซื้อแตงโมถุงนี้ได้ในราคา 20 บาท มันจะต้องแพงกว่านี้แน่นอน ต่อจากแตงโมก็มาเป็นกล้วยน้ำว้า เธอบอกว่ามันไม่เหมือนกับที่บ้านของเธอ กล้วยที่นี่สั้นกว่าที่บ้านของเธอมาก และกล้วยที่ออสเตรเลียจะยาวและใหญ่กว่า แต่หลังจากที่ได้ชิมแล้ว เธอบอกว่ากล้วยไทยหวานกว่า อร่อยกว่าที่ออสเตรเลีย มาถึงแก้วมังกร โจซี่พิจารณาอยู่นานว่าจะกินมันยังไงดี และเธอก็ลองตัดตัดเฉือนๆดู และเมื่อเห็นเนื้อ เธอว้าวมาก เธอบอกว่าเธอเคยเห็นมาในเมนูอาหารเช้าของไทยด้วย ซึ่งในตอนนั้นเธอไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่ามันคือแก้วมังกร และเธอก็บอกด้วยว่าที่ออสเตรเลียไม่มีแก้วมังกร แล้วก็มาถึงเงาะ เธอบอกว่าเธอเห็นบ่อยมาก แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร จะต้องกินยังไง ในชีวิตนี้เธอไม่เคยกินมันมาก่อนเลย และก็กลัวนิดหน่อย เพราะว่ามันมีขนแปลกๆ แต่จากการที่เธอเห็นหลายๆ คนกินมันแล้วทำให้เธอตื่นเต้นและอยากลองกินบ้าง หลังจากกินเงาะ โจซี่ก็ยังบอกว่ามันคือลิ้นจี่ และถ้ามันไม่ใช่ลิ้นจี่ เธอก็จะเซอร์ไพรส์มาก ตอนท้ายเธอสรุปว่าเมืองไทยของเรานั้นเรื่องของผลไม้ยอดเยี่ยมมาก บางอย่างถึงจะมีที่ออสเตรเลีย แต่รสชาติที่เมืองไทยดีกว่า อร่อยกว่ามาก และที่ไทยก็มีผลไม้อีกมากมายที่ไม่มีในออสเตรเลีย และท้ายสุด เธอขอบคุณทุกคนที่อยากให้เธอลองกินมังคุด เพราะหลังจากได้กินแล้วเธอชอบมันมากจริงๆ หอม หวาน ละลายในปาก และเช่นเคยนะคะ ไอก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ทั้งไทยและต่างชาติ ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ สภาพอากาศในเขตร้อนชื้นของประเทศไทยทำให้ผลไม้สุกได้ดีกว่าในสภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างออสเตรเลีย ขอบคุณที่แสดงให้เราได้เห็นในสิ่งที่เราไม่รู้จักมาก่อน มันแปลกมากสำหรับเราชาวออสเตรเลีย ดูแล้วน่าอร่อยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมและภรรยาเพิ่งดูวิดีโอนี้ และไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า เราต้องไปลองกินผลไม้ที่ประเทศไทย เราจะไปที่นั่นในตอนสิ้นปี ขอบคุณที่แชร์นะ เราจะไปลองกินสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เฮ้ โจซี่ มังคุดและเงาะเป็นผลไม้โปรดของฉันเลยนะ ฉันสามารถกินมันได้ทุกวันจริงๆ แต่ที่ออสเตรเลียมันมีราคาที่แพงเกินไป ทุกครั้งที่ฉันเห็นมัน ฉันมีความสุขและตื่นเต้นมาก เมื่อถึงฤดูกาลของมัน ในออสเตรเลีย คุณจะสามารถหาซื้อมันได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของจากเอเชีย เคล็ดลับสำหรับมังคุด หากคุณต้องการทราบจำนวนชิ้นเล็กๆ ที่มีอยู่ในมังคุด ให้ดูที่ด้านล่างของมังคุด คุณจะพบรูปร่างสีน้ำตาลเหมือนดอกไม้ นับชิ้นหรือกลีบเล็กๆนั้น มันจะบอกว่าข้างในมีกี่ชิ้น ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจสิ่งที่ฉันพยายามจะพูดนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สนุกมากที่ได้ดูคลิปของคุณ ผมอยู่ที่แอดิเลดออสเตรเลีย ที่นี่ผมสามารถหาซื้อผลไม้เหล่านี้ได้เมื่ออยู่ในฤดูกาลของมัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันขอโทษ แต่คุณทำให้ฉันหัวเราะหนักมาก ตอนที่คุณกินเปลือกมังคุด วิดีโอยอดเยี่ยมจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สวัสดี ตอนนี้คุณอยู่ในประเทศไทยแล้ว ที่นี่มีผลไม้ให้คุณเลือกกินมากมายไปหมด จนไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรกินดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชื่อเงาะมาจากภาษาสันสกฤต มันเป็นของขวัญจากเทพธิดา ฉันจำได้ว่าฉันต้องพยายามกินมันให้มากที่สุดในช่วงที่ฉันอยู่ในภูมิภาคนี้ เพราะทางซีกโลกตะวันตกไม่มีผลไม้แบบนี้ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีผลไม้แปลกใหม่มากมายที่ปลูกตามธรรมชาติอย่างอุดมสมบูรณ์ เพราะที่นั่นดินอุดมสมบูรณ์มาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่จริงคนไทยถือว่ามังคุดเป็นราชินีแห่งผลไม้ ส่วนราชาคือทุเรียน ลิ้นจี่ขนยาวไม่ใช่ลิ้นจี่นะ แต่มันเป็นเงาะ การเรียกชื่อผลไม้เป็นหนึ่งในความท้าทายของการออกเสียง สำหรับผู้ที่ต้องการเรียนภาษาไทย ส้มแมนดารินยักษ์คือส้มโอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูของทุเรียน ดังนั้นคุณจึงเห็นทุเรียนมากมายในตลาดแบบนั้น ทุเรียนและมังคุดอยู่ในฤดูเดียวกัน ทุเรียนทำให้รู้สึกร้อน มังคุดให้ความเย็น ผู้คนจึงชอบรับประทานร่วมกันเพื่อช่วยสร้างสมดุล ดังนั้นพวกเขาจึงเรียกทุเรียนว่าราชาแห่งผลไม้ และมังคุดคือราชินีแห่งผลไม้ในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เงาะเป็นผลไม้โปรดของฉันเลยนะ ฉันไม่เคยได้กินมันในออสเตรเลียมาก่อนเลย ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้กินมันจริงๆ ฉันไม่เคยลองมังคุด เพราะฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ตอนนี้ฉันอยากจะลองบ้างแล้ว ขอบคุณมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ป้าของฉันที่อาศัยอยู่ในซิดนีย์โพสต์ภาพเมื่อวันก่อน มังคุดมีราคาประมาณ 3-4 ดอลลาร์ต่อผล ดังนั้นคุณจึงควรจัดเต็มกับมันในขณะที่คุณอยู่ที่นี่ ตอนนี้เป็นฤดูกาลของมัน และคุณก็น่าจะลองกินน้ำมังคุดด้วยนะ มันมีขายอยู่ตามซุปเปอร์มาร์เก็ต ความคิดเห็นต่อมานะคะ ใบหน้าของคุณเมื่อคุณได้ลองกินของใหม่ๆ มันทำให้ฉันมีความสุขดูสนุกสนาน และการที่คุณเป็นคนซุ่มซ่ามมันก็ดูน่ารักมากเลยนะ ดังนั้นอย่าตัดมันทิ้งเลย ฉันมีความสุขที่ได้ดู และเห็นด้วยมากๆว่ามังคุดมีรสชาติอร่อย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งกับคุณเกี่ยวกับสับปะรด แตงโม และกล้วย ฉันไม่เคยชอบสับปะรดเลย จนกระทั่งมากินมันที่เมืองไทย ผลไม้ในประเทศไทยดีกว่ามาก มีทริคในการแกะมังคุดและเงาะด้วยมืออยู่นะ แต่เราต้องฝึกมัน เธอทำให้ฉันขำหนักมากทุกครั้งที่เงาะโผล่ออกมา ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณที่นำมาแชร์กันนะ ที่นั่นมีผลไม้ให้ลองมากมาย และถ้าคุณลองถามคนขาย เขาก็จะสาธิตวิธีการแกะผลไม้ให้คุณดู และลองชิมก่อนตัดสินใจซื้อ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ฉันชอบดูผู้คนเพลิดเพลินไปกับการกินผลไม้เมืองร้อน และมันก็ยังมีอีกมากมายให้คนได้ลองกินในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณลองกินเงาะกระป๋องตามร้านสะดวกซื้อด้วยนะ ใส่น้ำแข็งลงไปหน่อยนึง กินแล้วสดชื่นมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ สวัสดีทุกคน ฉันนี่ขำเลยตอนที่คุณพยายามกินเปลือกมังคุด แก้วมังกรเป็นของโปรดของฉัน ฉันชอบแก้วมังกรเนื้อสีแดงมากที่สุด มันอร่อยกว่าเนื้อสีขาว ถ้ามีโอกาสลองแก้วมังกรเนื้อสีแดงดูนะ ในไทยหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งเขาจะปอกเปลือกให้ด้วย และฉันจะไปหากินมันทันทีที่เท้าของฉันแตะพื้นที่กรุงเทพในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผลไม้ชนิดเดียวที่ฉันได้ลองกินก็คือแก้วมังกร และฉันก็ตกหลุมรักมันเข้าอย่างจังเลยแหละ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคือผลไม้ที่ฉันชอบทั้งหมดเลยนะ ฉันรักมังคุดและเงาะมาก เราอยู่ทีมชอบกินของหวาน ฉันรักผลไม้หวานๆ แก้วมังกรทำให้ฉันสดชื่น เช่นเดียวกับส้มโอ อีกอย่างที่ฉันชอบคือฝรั่ง แต่มันไม่หวานเลย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ฉันชอบการแสดงออกทางสีหน้าของคุณจังเลย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ แล้วพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ